สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ กับช่วงเย็นๆบ้านน้องนาตยาพี่วาสนาค่ะแม่ๆค่ะเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ พาลูกๆนะคะ <laughs> ออกมา เดินเล่นนะคะ กินอาหารนะคะ กินบ่หยา
ผ่อนคลายครับกิน
ผ่อนคลายนะคะสำรวจอีหยังพี่วาด ร้อยต้นไม้เนี่ยป้าตีนั่น
ป้าให้
หลังจากที่เดินเสร็จนะคะ ก็กินหญ้าค่ะหญ้าก็ถูกฝนค่ะเขียวขจีเลยนะคะ ผู้ใดเนี่ยนะ เว้ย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  ผู้ใดเนะ กินและบ่อาบและบ่น้ำ เอาเห็นอย่างยังสั่นลูก สำรวจอีหยังสำรวจหยังลอยอีหยังแน่มื้อนี้มีต้นกล้วยให้ลอยบ่ล่ะลูก ฮะ ลามีต้นกล้วยให้ลอยบ่ มีต้นกล้วยลอยบ่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ รับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ แม่ๆค่ะก็หลังจากที่ฝนนะคะ ไม่ตกเลยค่ะวันนี้ <laughs> ก็น่าจะห่างฝนแล้วนะคะแม่ๆค่ะน่าจะห่างฟ้าห่างฝนนั่นนั่นนั่น เอาขอให้ได้ดึงขอให้ได้หัก <laughs> เอาพี่มาเร็ว ต้นกล้วยกำลังเกิดกินต้นกล้วยอีกเด้อ เอาพี่มาลูกมา ดูนะคะ แสงแดดจ้าเลยนะคะแม่ๆค่ะ หลังจากที่ ฝนก็กระหน่ำมาหลายวันนะคะ ก็พาลูกๆมายืดเส้นยืดสายนะคะแม่ๆค่ะมาผ่อนคลายในยามเย็นนะคะ หลังจากที่เสร็จภารกิจกันแล้วนะคะแม่ควานก็เก็บร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆค่ะ แม่ควานก็เก็บร้านนะคะข้าวปุ้นก้อยนะคะ <laughs> ข้าวปุ้นก้อยเส้นสดบ้านน้องนัตยาพี่วาสนาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ มาถ่ายคลิปลงคลิปให้แม่ๆได้รับชมนะคะ คุณพ่อก็พาสองสาวมาเดินเล่นได้พักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะของครอบครัวน้องนัตยาพี่วาสนาในแต่ละวันนะคะ มาไลฟ์สดมาถ่ายทอดสดมาถ่ายคลิปนะคะลงคลิปให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ อาจจะไม่มีอะไรคอนเทนต์ที่โดดเด่นนะคะแม่ๆค่ะก็มีแต่วิถีชีวิตในการเลี้ยงดูน้องช้างนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะพาลูกๆเดินผ่อนคลายนะคะแม่ๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่แม่ค่ะ สิพากันไปใส่ล่ะลูก หืม ไปใส่ล่ะไปใส่สาว สาวเอ้ย อย่าลอยกล้วยเด้อ ให้น้าลงมาได้ดอกลูกมันลม ละ บ่ไปดอกให้น้าบ่ไปดอกลูกมันลมมันลม นอกกล้วยนอนี่บ่เกิดเลยล่ะวะนี่พ่อ ตายเลยน่าจะตายเลย น้ำเต็มให้นาเลย ไปบ่ได้ฝนตกแห้ง พากันไปใส่ล่ะลูก หางยางเด่นไปหลังสวน บายอายน้ำกลนน้องต้อยต้อย ไปแม่กสิน้ำกลนี่หลายให้กันละเอ้า มันสิอยากไปใส่พูนบางจ้าแม่แม่จ๋าอยากน้ำกลกันแล้ว เอ้า ให้น้าเข่าเพิ่นได้อลูกเอ้ย สิพากันไปใส่กะว่า
ไปยา
<laughs> มีหยาบ่ล่ะลูก <laughs> เอาย่างเพิ่นอยากย่างไก่เพิ่นย่าง สำรวจทางใด
ถอยถอยลูกถอย มามากลับบ้านไป มาเร็ว มาพี่พี่พี่ ถอยถอยลงมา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  เมื่อบ้านเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ไปให้น้าบ่ได้ลูก ปะ อภิบาทปะ บ่มีหน่วยดอกบ่ข้อมา <laughs> ต่วมตามต่วมตาม คนงาม คนงามเอ้ย โอ้ยปานสร้างท้องเนาะหน้าอกเพิ่นพุ่นอ่ะเต้งตึงเด้งดึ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 งพุ่นอ่ะ โอ้ย เอาคันสิกลับบ้าน วางสังกะสีได้อลูก
ว่าสิยกตัวนี้ไปมื้อเช้ายกบ่ได้มดแดงหลายโพด มดแดงออกแล้วบ่
เรียบบ่เสมอบ่ พุ่นอ่ะท่อนน้อยๆน่ะ พุ่น จังซี่ล่ะค่ะแม่ๆค่ะประจำค่ะ ประจำค่ะแม่ๆค่ะ ถ้าจะพาเข้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาให้พากินแล้วเดินเล่นค่ะเดินเล่น ถ้ากินหญ้าแบบนี้ก็เยอะแยะเลยนะลูกสวยนี่ มาฟังทางนี้เร็ว ธุรกิจมืดของพ่อควานนะคะก็รอให้ฝนนะคะฝนหยุดก่อน ก็จะเริ่มลงมือทำเลยนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่าพ่อควานวันเพราะว่าแม่ควานนะคะแม่ควานก็ใช้ถ่านเยอะนะคะ
ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ตกก็ถ้าคืนนี้ไม่ตกพรุ่งนี้ทำได้เลยครับ
อย่างน้อยได้ถังหนึ่งเนาะ ก็เขาเรียกว่าอาจยายซื้อขนมยายนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ใช้ถ่านเยอะในการทำข้าวปุ้นก้อยนะคะ ต้องใช้ถ่านอุ่นนะคะอุ่นน้ำปลาร้านะคะ สังกะสีบาดมือได้อลูกอันโตบ่มีสังกะสีคือบ่ไปกินผุนแม่งามๆผุนแม่ลูก โอ้ยญาติกันกินยังค่อยสิแซ่บ เป็นสังกะสีเก่าที่รื้อเล้าไก่ออกมานะคะแม่ๆค่ะรื้อเล้าไก่ออกมานะคะ แซ่บกะแซ่บ ให้อ้วยไปทางพุ่นเบิ่งพ่อควาน อ้วยไปกินหญ้าทางพุ่นเพิ่นกินบ่
อันนี้ไม่ต้องวะ ไปไหม
หนังงามๆทางพุ่น กินบ่ บ่มัก <laughs> เออนั่นลาวเอาลูก ลาวเอา
เอา
บ่กิน บ่มัก บ่แซ่บพะนะ มันบ่มีอุปสรรคบ่แซ่บ พอบ่มีอุปสรรคบ่แซ่บ ปุ่นทั้งปุ่นค่อยแซ่บปุ่นมีสังกะสีบางๆกินค่อยแซ่บ <laughs> ก็หญ้าตัวเดียวกันเด้ค่ะแม่ๆจ๋าคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าหญ้าตัวเดียวกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่น่าจะว่าบ่แซ่บค่ะบ่แซ่บ <laughs> อ้ายแซ่บบ่ อ้ายแซ่บบ่พะนะเพิ่นถามอ้ายเอ้ย เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะแม่ๆขาพาลูกๆออกมาเดินเล่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรโดดเด่นนะคะแม่ๆขาก็มีแต่การพาลูกๆนะคะ ออกมาเดินยามเย็นนะคะ ถ้ามีเวลานะคะแม่ๆขา ยังลูกสิยกน้ำหนักบ่ เออเอา ยกได้บ่สำรวจเออเอาเฮ็ดจังไดเอา เออเอาโอ้เอาถือเอา อยากลองพลังให้เล่นเล่นเล่นเอา เอาทางนี้เฮ็ดหยังอีกกันเนี่ย ถูเอาถูคันถูเอาทางพุ่นก็เล่น เล่นโม่โม่ของลุงแล้วบัดนี้เอา เล่นโม่แล้วบัดนี้ นาตยามักโม่ <laughs> นาตยามักโม่ป่ะลูกเอามักโม่เอาเออ เออเอามักโม่ <laughs> เอาหมุนลูกหมุนหมุนบ่แม่นยางรถได้ลูก <laughs> เอาอุ้ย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 มันก็หมุนล่ะลูกเอา
มือเด้อ
อุ้ยอุ้ยเอา มักโม่นะลูก โอ้ย <laughs> สงสัย สงสัยเอามันคือหมุนมาพ่อ พ่อมันคือหมุนได้มาพ่อ นั่นนั่นจะไปเด้อหม้อลุงกันแล้วปะกลับบ้านปะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ต้องขอกราบประทานกับขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ